สวัสดีค่ะ วันนี้ Mae Tum จะพามาทำวิธีการปลูกข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด ปลูกกินเองบอกว่าไม่เต็มฝัก ไม่ใช่นะคะ เต็มนะคะ Mae Tum จะทำให้ดูค่ะ เป็นเกสรนะคะ เกสรด้านบนนะคะ เปิดเข้ามา เขาจะมีเกสรตัวผู้ ตอนตัวเมียเขาเคาะแบบนี้เลยค่ะ ใส่กับไปที่ยายใหม่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ทำตอนเช้านะคะ ทำตอนเช้า เคาะแบบนี้ค่ะ เขาจะติดดอกออกผลให้เขาเต็มฝักนะคะ ทำแบบนี้ ข้าวโพดปลูกได้ทุกหน้านะคะ ปลูกได้ทุกหน้า แต่หน้าฝนจะได้ผลผลิตไม่ค่อยดี เพราะเราเพาะใยไหมแบบนี้ไม่ได้ ถ้าฝนตกทุกวัน เนี่ยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ปลูกข้าวโพดทานเองสำหรับแม่บ้าน หรือไม่ก็ทุกคนที่วัยเกษียณนะคะ อยู่ว่างๆ ทำเลยค่ะ ปลูกที่บ้าน ปลูกทานเองได้ทุกพันธุ์เลยนะคะ ทุกพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็นทับทิมสยาม ข้าวโพดพันธุ์เหลืองสีหวานแสนหวาน ข้าวโพดเหลือง ทับทิมสยาม ข้าวโพดขาว ข้าวโพดข้าวเหนียว ข้าวโพดทุกอย่างปลูกที่บ้าน ตามที่ว่างๆบริเวณบ้านเรานี่ปลูกได้เลยนะคะ Mae Tum ปลูกมาแล้วได้กินมาหลายรอบแล้วค่ะ คุณค่ะ